กราบสวัสดีครับทุกท่านครับ PP Food Story นะครับ วันนี้อยู่ที่ตลาดมีนบุรีนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ร้านนี้ก็คือร้านนะครับ ลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับขายแบบระเบิดเถิดเทิงจริง
คุณพี่ยี่สิบรวมนะจ๊ะ
ๆ เลยนะครับ ขายแบบจิ้มจิ้มคีบๆเนี่ยไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะผมยืนดูมานะก่อนหน้านี้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
คู่นะครับ
ยังไม่เห็นพ่อค้าเนี่ยหยุดคีบแม้แต่
ราดนะครับ
นาทีเดียวเลย ขายตลอดเวลาต่อเนื่องเลยนะครับ ถ้าอยากรู้นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันเลยนะครับมีช่องทางอาชีพไปฝากทุกท่านด้วยนะครับ
ครับคุณพี่ขอบคุณ ได้จ้า
ตามเข้าไปดูได้เลยครับ
ครับพี่ขอบคุณครับครับผมสามสิบครับ เงินทอนครับขอบคุณครับคุณพี่รับเท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบจ้าราดเลย
ยี่สิบบาทนะพี่นะ
เอาเนี่ย
ปลาล้วนอ่ะจ๊ะได้ครับ
เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ ที่การรีวิวต้องยืนข้างร้านนะ เพราะหน้าร้าน
จ้า
เข้าไม่ได้
ราดหรือแยกจ้ะพี่ได้ครับ ครับคุณพี่ขอบคุณครับ เงินทอนจ้ะครับขอบคุณครับ
ขายกันสองคนแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
ก็สองคนครับบางทีก็จะมีแฟนมาช่วยด้วย
อ๋อ
สามคน ส่วนมากจะเปิดทุกวันครับตลาดเราเปิดทุกวันอยู่แล้ว
ก็เป็นร้านที่ขายง่ายๆเนาะมีกระทะหนึ่งใบนะ
ง่ายๆครับ นะครับ
มีตะกร้าไว้ใส่ แล้วก็ น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอันนี้เป็นน้ำจิ้มโชว์ก็น้ำจิ้มเดียวกันครับ
อ๋อ น้ำจิ้มเดียวกัน
ใช่ใช่เวลาเวลาขายแบบนี้ผมว่ามันสะดวกกว่า
ก็ ถ้าตรงนู้นหมดก็เอาตรงนี้เติม
ได้ครับมีแกลลอนอยู่
นะ อ๋อ มีแกลลอนอยู่
อ่าสามสิบสี่สิบได้พี่ยี่สิบก็ได้ครับรับเท่าไหร่ครับ ได้จ้ะพี่รวมรวมไปเลยนะ ปลาล้วนสามสิบสองชุดนะพี่
อันนี้อันนี้อันนี้ชุดหนึ่งอันนี้ชุดหนึ่ง
ได้จ้าได้ครับผมสองสามสี่ หก หก ห้าคุณพี่แยกหรือราดนะจ๊ะ ได้จ้า
ผมมีนี่ด้วยนะ มีโลโก้เรียบร้อยเลยนะครับทุกคน
อืม
บ่งบอกเลยนะว่าถ้าได้ถุงนี้ไป ท่านต้องอร่อยแน่
ได้ครับ
นี่โชว์โลโก้เลยนะฮะ ตัวหนังสือสีทองแล้วก็เศรษฐี
สิบสามสิบเป็นหกสิบจ้ะพี่ขอบคุณมากครับ
เรือทองเลยนะครับ
ได้จ้ารวมไปเลยนะจ๊ะ
ไม่ต้องดูว่าคนเยอะขนาดไหนเอาดูที่ว่าพ่อค้า พ่อค้าคีบไม่หยุดอ่ะ
อ่าราดนะจ๊ะ ได้จ้ะ ครับ จ้าอันนี้ขอบคุณครับ รับเท่าไหร่จ้าพี่
อันนี้ยี่สิบอันนี้ยี่สิบ
ได้จ้ารวมสี่สิบอย่างละยี่นะ
แถวยาวไปจนถึงนู่นเลยครับ ถนนนั่นเลย ถนนข้างนอกเลยนะครับ ตอนนี้
ราดหรือแยกจ้าพี่ ได้ครับ ครับคุณพี่สี่สิบบาท เงินทอนจ้าพี่ขอบคุณครับ รับเท่าไหร่จ้า ได้จ้า ราดหรือแยกครับพี่ ได้จ้า
ไส้กรอกแดงในตำนาน ลงแล้วนะครับ
ครับคุณพี่ขอบคุณครับ รวมสามสิบจ้าสักครู่นะครับ ได้ครับ
ย้ายมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ
ครับคุณพี่ขอบคุณครับ
จุดเริ่มต้นต้องเป็นฝั่งนี้ก่อนเลยใช่ไหม <laughs> นี่นะ
ได้ครับพี่ ได้จ้ะพี่รวมห้าสิบนะครับ
ไส้กรอกแดงนี่สุกช้ากว่าไหมครับ
ยากครับ
สุกยากใช่ไหมฮะ ตอนนี้เขย่ายังไงให้มันทั่วถึงใช่ไหมครับ
ครับคนเอาครับ
อ๋อคนเอาเลยนะ ไม่งั้นมันสุกไม่ทั่วใช่ไหม โอ้นี่มันต้องเอาให้แตกให้บานเลยใช่ไหมครับ โอ้โห
ราดหรือแยกครับ
นี่นะที่มาของลูกชิ้นระเบิดนะครับ บนนู้นหมดแล้วนะครับทุกคนนี่นะ
ครับ
เหลืออยู่ห้าก้อน ห้าลูก
ได้ครับพี่ยินดี ครับคุณทองครับขอบคุณครับ ได้จ้าเดี๋ยวรอแป๊บนะร้อนๆเลยครับ ไม่กรอบไม่เอา ไม่กรอบล้วนไม่กรอบไม่เอาเอาปลาล้วน
ขายไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆนะครับร้านนี้นะ
จะเอาปลาล้วนเท่าไหร่ ได้ครับเดี๋ยวรอปลาแป๊บนึงนะครับสักครู่นะจ๊ะตัวเอง แบงค์ยี่สิบ
นี่เราเตรียมมาดูกันนะฮะว่าขึ้นบน จากกระทะใหม่ๆสวยงามขึ้นปั๊บ <laughs> ทางนี้เตรียมรอคีบเลย <laughs> นะ
ราดเลยไหมจ๊ะ ได้ครับเดี๋ยวรอพักหนึ่งนะพี่กรอบๆเดี๋ยวพักไว้ให้ครับ ครับขอบคุณครับการเอากรอบๆแยกไว้สามสิบนะการนี้
ขายกันแค่สองอย่างเองนะครับ
แยกไว้ให้ครับแล้วก็ปลาล้วนสี่สิบ ได้จ้า
เป็นลูกชิ้นปลาแล้วก็เป็นไส้กรอกแดงไส้กรอกแดงนี่มันเป็นปลาหรือเป็นไก่ครับ
คู่นะจ้า ไส้กรอกไก่ครับ
ไส้กรอกไก่
ใช่ครับ
คือในกระทะนี่มีปลากับไก่
มีปลากับไก่แค่นั้นครับใช่
ปลากับไก่ <laughs> อยู่กระทะเดียวกันได้
ครับผม
เราเตรียมมาเท่ากันไหมครับปลากับไก่
เอ่อไม่เท่าครับ
อะไรขายดีสุดครับ
พอๆกันหมดพร้อมกันครับ
พอ พอกันหมดพร้อมกัน
ก็ปลาประมาณ ปลายี่สิบห้าโล
ยี่สิบห้าโล
ครับแล้วก็ไส้กรอกไก่สิบแปด ก็เวลาขายมันน้อยครับก็ประมาณนี้เอาให้มัน
อ๋อ เวลาขายนะ ประมาณสองชั่วโมงนะ
อ่าประมาณสองชั่วโมงหน่อยสามชั่วโมง
อืม นะนะโอ้โหระเบิด
ก็เอาเอาให้มันหมดครับ
<laughs> มีระเบิดอย่างนี้ด้วยเด้งปุดขึ้นมาเลยนะครับทุกคน
เดี๋ยวรอมาแป๊บนึงนะ ได้จ้า รวมสามสิบนะ อ๋อได้จ้ารวมยี่สิบบาท ได้จ้า ได้ครับขอบคุณนะครับ
จ่ายยังไง
ได้ได้สแกนได้ คิว อาร์โค้ด รวมรวมรวมยี่สิบ เดี๋ยวรอในกระทะก่อน เดี๋ยวการขึ้นเลย
โอ้โหระเบิดจริงนะครับนี่นะลูกชิ้นปลาระเบิดระเบิดจริงเลยนะครับเมื่อกี้นะครับเอาอย่างนี้เรามาดูเบอร์โทรก่อนเลยนะครับทุกท่านนะครับถ้าใครสนใจนะครับที่จะ ร่วมช่องทางอาชีพไปด้วยกันกับเศรษฐีเรือทองนะครับ
ราดนะครับ ได้
ลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับนี่เลยเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ศูนย์ แปด เก้านะครับ เก้า แปด สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่นะครับคุณรังนะครับ แล้วก็อีกเบอร์นะครับศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก หก สี่ เก้า สาม หนึ่งคุณนานะครับตามนี้นะครับทุกท่านนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ของหนูรวมนะแยกน้ำจิ้มนะคะ
ได้จ้าพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะปลาสุกไม่ทันพี่เดี๋ยวทำให้
มุฟมาข้างบนมาดูกันนี่นะ
ได้พี่ของพี่ปลาล้วนสี่สิบจ้าพี่
สี่สิบนี่ก็คือยี่สิบลูกนะฮะ
อ่าราดนะจ๊ะ ได้จ้า จ้าจ้านี่ขอบคุณครับ
เสด็จน้ำมันแล้วนะฮะ
เอากรอบๆให้พี่เขาสามสิบนะปลาล้วน ครับคุณพี่ได้แล้วจ้าสี่สิบบาทครับ
ที่บังตรงนี้ชอบเลยนะโปร่งใสสวยงามเลยนะครับ
ครับ
ทุกท่าน นี่นะเป็นลูกชิ้น
พี่ราดหรือแยกครับ
ระเบิดนะครับ
ได้ ได้จ้ะพี่
ดูชื่อร้านก่อนนะครับ ร้านลูกลูกชิ้นปลาระเบิดเศรษฐีเรือทองนะครับ
สิบบาท
น้ำจิ้มรสเด็ดๆเลยนะ ชุดละยี่สิบสามสิบนะครับ
พี่ขอบคุณมากครับ ได้ได้จ้า
เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน
ยี่สิบสามสิบ
โอ้โหสีสวยงาม
อ่าคุณพี่ราดหรือแยกครับได้ครับ
เอายี่สิบเหรอ
ราดละจ้า
เอายี่สิบค่ะ
พี่ห้าสิบได้ครับพี่ขอบคุณครับ รวมไปเลยหรือแยกครับ
เอาแต่สีขาว
ได้จ้าปลาล้วนยี่สิบครับ
หมดตะกร้าแล้วพ่อค้า
ราดหรือแยกครับ ได้จ้า
อ๋อ มีแยกน้ำจิ้มแล้วก็ราดไปด้วยก็ได้เลยนะครับทุกคน ดูไม้จิ้มผมชอับนะ
คร บ
ไม้จิ้มนี่ สวยงามนะ ไม้จิ้มนี่ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะครับ
พี่ขอบคุณครับ
นี่นะนี่นะแฟรนไชส์เลยนะครับ เดี๋ยวจะสอบถามพ่อค้านะว่าวิธีการขายแฟรนไชส์ทางร้าน เป็นยังไงบ้างนะฮะ แต่ที่แน่ๆนะครับ ถ้าอยากความอร่อยก็มาที่ตลาดมีนบุรีได้เลยนะครับ
ราดหรือแยกครับ ได้ครับ
ขอขอขอหลบขอหลบ เดี๋ยวตรงนู้นเนี่ยกำลังขึ้นมานะครับทุกคน นะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ขอมูฟเลยนะ เพราะลูกค้า
รวมยี่สิบเองได้ครับ
เยอะจริงๆ
ใส่ปลาเพิ่มอีกถุงนึงนะ แยกไปนะครับ ครับผม
ตอนนี้ก็ลงกันยังไม่หยุดเลยนะ
ขอบคุณมากครับคุณพี่รับเท่าไหร่จ๊ะ
เอารวมห้าสิบบาท
ได้จ้า
แยกน้ำจิ้มนะคะ
ได้ครับผมเดี๋ยวรอปลาในกระทะแป๊บนะพี่นะร้อนๆครับสุกแล้วครับ
พี่เอาไส้กรอกยี่สิบแล้วก็ ปลาสิบเป็นสามสิบ
ได้จ้ะพี่ไส้กรอกยี่ปลาสิบสักครู่นะครับได้จ้าคุณพี่เป็นรวมห้าสิบนะ
แยกน้ำจิ้ม นึกว่ารถมาเลย
รวมห้าสิบ
หนึ่ง
โอนนะคะ
สองสามสี่ ห้าได้ครับ
ต้องขออนุญาตยืนข้างๆร้านนะครับ ทุกคนเพราะว่าหน้าร้านนี้เข้าไม่ได้นะครับ
นี่นะคะ
ขอบคุณครับ อ่า แยกนะพี่นะ
แยกน้ำจิ้ม
จ้า
ชอบใจตรงน้ำจิ้มแยกของเขานี่เขา
ครับ
เขาเป็นถุงซีลนะไม่ใช่ถุงัรัดหนังยางนะครับทุกคน
คร บคุณพี่ขอบคุณครับ ปลายี่ไส้กรอกสิบนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
ได้ครับ
ไส้กรอกยี่ปะเออ
ปลายี่ไส้กรอกสิบนะพี่นะหรือว่าไส้กรอกยี่ได้ครับ
ไส้กรอกยี่ ปลาสิบ กีหลานก็กินไปเมื่อกี้หมดเกลี้ยงแล้ว
อ๋อเมื่อกี้ลูกค้าบอกว่าหลานซื้อไปกินหมดแล้วต้องมาซื้อใหม่
ใช่ค่ะ
ราดหรือแยกจ้ะพี่
แยกค่ะอันนี้ไปกินบ้านแล้ว
ได้ครับ
ถ้าเอาใส่ถุงเดียวก็ย้อนกลับมาใหม่อีกแล้วจิ้มจิ้มกินใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ไม่อดใจไม่ไหวนะครับ
ครับคุณพี่ขอบคุณมากครับ
เอ่อ อร่อยจนลูกค้าต้องกลับมาซื้อใหม่นะครับ
ได้จ้า
ยังไม่มีโอกาสได้สอบถามพ่อค้าอะไรเลย <laughs> นับกันไม่หยุดนะครับ ถ้าชวนคุยเดี๋ยวนับผิดนับถูก
สิบห้าครับราดหรือแยกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแถมให้ลูกค้า
ได้ครับ
พ่อค้านี่ก็ร้านนี้นะพูดจาเพราะด้วยนะครับทุกคน นะ
ครับได้แล้วจ้าครับคุณพี่ขอบคุณครับได้ครับผม
ส่วนใหญ่จะรวมกันนะพ่อค้าเนาะ
ใช่ครับส่วนมากจะรวมครับสามสิบ แปดเก้า ราดหรือแยกจ้าพี่ ได้จ้า
อ๋อนี่ราดเลยนะครับ ราดกันช่ำๆเลยนะฮะ
ครับขอบคุณครับ สั่งได้จ้าพี่ สี่สิบอ่ะพี่ ยี่สิบได้จ้ารวมนะพี่นะ
เอาเอานี้อย่างเดียว
ปลาล้วนได้ครับผม
ราดเลยนะ
ได้จ้า ครับคุณพี่ขอบคุณครับ สั่งได้ครับ
สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับ ทุกท่านนะครับ ppfoodstory นะครับจะบอกว่าช่องทางอาชีพไปด้วยกันนะครับ ร้านนี้อีกร้านหนึ่งนะครับ ที่เป็น ร้านแฟรนไชส์ด้วยนะครับ ก็ ติดตามแล้วก็สนใจนะครับ เป็นช่องทางอาชีพไปด้วยกันนะใช่ไหมครับ แล้วก็หรือว่าถ้าอยากทานก็มาที่ตลาดมีนบุรีได้ทุกวันนะครับ ที่นี่เลยนะ ตั้งแต่ยามบ่ายเป็นต้นไปนะครับ
คุณพี่เราเท่าไหร่สั่งได้นะครับ
นี่นะแล้วก็ อร่อยอร่อยแบบนี้นะครับทุกท่านนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับ
เนี่ยปลาสามสิบนะครับ ได้ครับ
คลิปหน้ามีร้านดีๆแบบนี้ที่ไหนอีกนะ
ได้พี่สามสิบสองชุดนะพี่นะ
พี พี Food Story จะนำมาฝากทุกท่านอย่างสม่ำเสมอแน่นอนเลยนะครับ
ได้ ครับสักครู่นะพี่นะ
และถ้า ผู้ชมท่านใดนะครับ มีร้านดีๆ ที่จะแนะนำให้ ppfoodstory นะครับ ไปรีวิวให้นะครับ ก็นะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ทุกท่านนะครับพ่อค้าครับขอบคุณครับพ่อค้าขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้เลย ครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ